กราบสวัสดีครับ ชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็จะมาใส่คูปองประจำวัน วันอะไรวะวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน พศ 2559 นะครับผม เดี๋ยวผมไป เอาคูปองไปใส่กันแล้วกันนะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม channel ของผมด้วยนะครับผมต้องการยอดกดติดตามแค่ 500 คนเท่านั้นนะครับแล้วผมจะทำการจับรางวัลนะครับผมจะแจกสำหรับคนที่กดติดตามเพจของผมนะครับนี่คือคูปองประจำวันนี้นะครับใส่ไปเลยครับ ได้แล้วครับผม ผมจะไปเปิดให้ดูแล้วกันนะ ถ้าได้ลูกบาสลายนี้ผมเปิดโชว์เลยครับเพราะว่าลูกบาสลายนี้ผมการันตีว่าได้ของดีแน่นอน เปิดไปเลย ไม่ได้ลูกบาสลายครับผมได้การ์ดได้ไอ้นี่ครับตัวละครครับผม เอาเป็นว่า ถ้าได้อะไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ใจเย็นพวก จะทำเครื่องชันคางนั้นเนี่ยพวกเธอ โอ้โหระบบเกมมือถือมันเป็นควยอะไรวะ ใจเย็นดิ แป๊บนึงครับผม เอาเป็นว่าเปิดดูแล้วกันเผื่อได้ตัวอะไรอยากจะรู้เหมือนกัน เปิดตอนนี้ไปแล้วขี้เกียจเก็บไว้ได้เอสไอ้นี่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสนุกกับคลิปของผมนะครับไว้เจอกันใหม่คูปองประจำวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะเอาคูปองมาให้นะครับ บ๊ายบายครับผม